โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมนะตอนนี้อยู่กับผมนะครับช่องแบงค์แมนนะครับผม วันนี้พี่ก็จะมาสอนตั้งค่า rov ให้ลื่นนะครับผมอันแรกก็จะเป็นภาพ เอช ดี นะทุกคนผมแนะนำเป็นเอ่อ สูงก็พอหรือถ้าสเปคต่ำก็มาตรฐานนะครับผมนะวันนี้พี่ไม่พูดมากนะเริ่มกันเลยนะครับผม โอเคของพี่ก็จะเอาเป็นสูงก็แล้วกันนะครับผมนะเพราะว่าโทรศัพท์พี่ก็ ถ้าสูงมากมันก็ไหวอยู่นะแต่พี่ก็ทำให้ดูเป็นสูงแล้วกันนะสำหรับใครที่ไม่ไหวก็เป็นมาตรฐานได้นะครับผม อันต่อไปการแสดงผลนะครับผมผมเอาเป็นระดับสูงแล้วกันนะครับผมหรือสูงมากของผมก็ไหวเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าของทุกคนไม่ไหวก็จะผมก็แนะนำเป็นระดับกลางนะครับผมนะ โอเคนะครับผมก็จะเป็นระดับสูงแล้วกันของผมนะครับ Particle นะครับผมผมแนะนำให้เป็นอ่า ลื่นไหลไม่ก็สูงนะครับผมสำหรับโทรศัพท์ที่ไม่ได้แรงมากแต่ของผมจะเอาเป็นอันสุดท้ายเลยแล้วกันนะครับผม โอเคมาที่อันต่อไปนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของ ปรับแสงนะครับผมผมแนะนำให้เป็น อา ที่เขาแนะนำมาให้อยู่แล้วนะครับผมนะ ไม่จำเป็นต้องเอาสว่างขึ้นเลยนะครับผมผมก็จะ ปรับของผมเป็นแนะนำนะครับผมนะโอเคนะครับผม ผมก็จะเป็นแนะนำทีนี้เราไปต่อกันที่ frame rate นะครับผม อยู่ไหนแป๊บนึงนะผมหาก่อนนะครับ ภาพให้ดีนี่ก็น่าจะเป็น วิดีโอที่มันบันทึกปะเออผมก็จะขอเปิดไว้ละกันนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปที่โหมด frame rate สูงนะครับผมเดี๋ยว อยู่ไหนวะคนแป๊บนึง อ่า โอเคนี่นะครับผมโหมด frame rate สูงก็ให้ทุกคนเปิดไปนะครับผมเห็นไหม อ่าอยู่ตรงนี้นะครับผมเนี่ยเนี่ยนี่นะครับผมก็ให้ทุกคนเปิดไปนะครับ ก็กดไปเลยนะครับผมนะมันจะกินแบตหน่อยๆนะทุกคนเพราะว่ามันจะ ลื่นขึ้นนะครับผมนะโอเคนะครับผมก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับผมให้ทุกคนเปิดโหมด frame rate สูงเลยนะครับผมนะ ก็ทุกคนสามารถปรับตามที่พี่ตั้งเมื่อกี้ได้เลยนะครับผมนะใครไหวเท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูการตั้งค่า โทรศัพท์บ้างนะครับผมนะ อันนี้ก็จะเป็นของ iPhone นะครับผมนี่เรามาที่ การช่วยการเข้าถึงนะครับผมแล้วก็การเคลื่อนไหวนะครับผมนะให้กดเปิดไปแค่นี้นะครับผมไม่มีอะไรมากนะสำหรับการตั้งค่ามือถือของเรานะครับผม พอกดเปิดปุ๊บแค่นี้นะครับผมไม่ต้องไปเอ่อ ไปที่ไหนมากมายนะครับผมกดเปิดทิ้งไว้อย่างนี้นะครับผมเราไปดูในเกมเลยนะครับผมนะ โอเคนะครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกมแล้วนะเดี๋ยวพี่ก็จะไปอ่า ทดสอบอ่าทดสอบนะครับผมในแคมป์ฝึกแล้วกันนะ ขออภัยถ้าแบบพูดติดๆขัดๆนะครับผมนะผมก็จะเอาฟอร์เรนไปให้ดูเลยนะฟอร์เรนแล้วกันนะครับผมนะ เดี๋ยวผมขอเลือกฟอร์เรนปุ๊บแล้วก็คู่ต่อสู้เอาเป็นยอนละกันนะครับผม ต้องบอกก่อนนะครับว่าพี่ใช้ iPhone เอส อี นะครับผม สองพันยี่สิบ นะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวพี่จะอัพเอ่อไว้ให้ก่อนนะ ถึงเลเวลสิบก็พอโอเคนะครับผม เราจะเปิดบอทมาเลยแล้วกันนะ แป๊บหนึ่งนะครับผมผมขอ เปิดบอทเรียกบอทมาก่อนนะครับผมนะ อ่าโอเคนะครับผมบอทกำลังมานะนี่นะครับผมก็สังเกตได้ว่ามันลื่นนะครับผมตอนที่ฟันนี่ดาบฟลอเรนติโนมันจะแบบ เด้งๆด้วยนะครับผมก็คือแบบสวยแล้วก็ลื่นมากนะครับผมนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนะ นี่นะครับผมก็ลื่นมากนะนี่เดี๋ยวผมมา เปรียบเทียบ ที่เราปรับมาเมื่อกี้เลยครับผมอันนี้ก็คือสว่างเพิ่มขึ้นนะเห็นป่ะเห็นหลังเกมผมไหม โอเคนะครับผมเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะเห็นพื้นหลังป่ะ นี่คือสว่างขึ้นครับผมแต่ผมว่าเอาเป็นแนะนำก็ดีอยู่แล้วนะหรือจะใคร เอ่อหรือใครจะเอาประมาณนี้ก็ได้นะครับผมนะก็เรามาปรับในเกมอีกทีดูเอ่ออีกทีนะครับผมนะ ก็จะแบบนี้ก็ได้อยู่นะครับผมแต่ว่าผมจะเอาเป็นแนะนำละกันนะครับผม นี่คือลำแบบลื่นอะลื่นมากเลยนะครับผมนะ ก็ให้ทุกคนปรับตามผมได้เลยนะครับต่อไปนะครับมา ดูเอ่อที่ frame rate สูงนะโอเคตรงนี้นะครับผมผมจะลองปิดให้ดูแล้วกันนะนี่นะ ปิดแล้วมันแบบคนละ feel กันเลยทุกคนเห็นปะแม่งแตกต่างกันเลยนะครับผมนะ มันก็จะแบบไม่ smooth อ่ะมันจะเป็นแบบกึกกึกกึก lag นิดนึงนะครับผมนะ โอเคผมว่าให้เปิดดีกว่านะครับผมมันก็จะเป็นแบบไม่ smooth มากเท่ากับที่เราเปิดนะครับผมนะ เออเปิดดีกว่านะครับผมเชื่อผมนะครับเปิดแล้วจะลื่นมากนะครับผม เนี่ยอันนี้ผมเปิดแล้วนะครับผมนะเนี่ยดู smooth มากกว่าเมื่อกี้เลยนะครับผม smooth กว่าเมื่อกี้มากเลยนะ ให้ทุกคนปรับตามผมได้เลยนะครับผมที่ผมแนะนำมาเออ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมถ้าเราเปิดโหมด frame rate สูงนะครับผมนะภาพก็จะสวยด้วยแล้วก็เราเล่นลื่นด้วยนะครับผมนี่เดี๋ยวผมลำให้ดูเลย โอเคนะครับผมก็ถือว่าสวยมากๆแล้วก็ลื่นมากๆเลยนะครับผมสำหรับโหมด frame rate สูงนะทุกคน โอเคอันต่อไปก็มีอะไรอีกบ้างไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับผมนะ เนี่ยเดี๋ยวผมลำกับบับบับกับคลิปป่าให้ดูนะครับผมนะ ทุกคนก็สามารถไป ปรับตั้งค่าตามผมแล้วก็ตั้งค่ามือถือตามผมได้เลยนะครับผม ผมก็มาแนะนำแค่นี้นะครับผมนะ โทรศัพท์ใครไหวไหวเออ ไหวเท่าไหร่ก็ปรับเท่านั้นนะครับผมนะไม่จำเป็นต้องไปฝืนโทรศัพท์เรานะครับผมเอาให้ลื่นก็พอนะครับ เอ่อสำหรับใครที่อยากให้มันลื่นอ่ะเออใครที่อยากให้มันลื่นนะครับผมนะของผมก็ค่อนข้างจะลื่นพอสมควรนะครับผมแต่ของผมมันก็ลื่นอยู่แล้วแหละนะครับผม ผมก็จะมาแนะนำสำหรับคนที่เออเล่นไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะเผื่อใครยังไม่รู้ ตรงไหนนะครับผมนะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรผมเองนะครับผมไม่รู้ว่าไปตรงกับใครหรือเปล่านะครับผม ผมก็ยังไม่ได้ดูคลิปใครที่เขาสอนนะครับผมอันนี้พี่ก็ปรับเองเลยนะครับผมเอาเอาไปใช้กันได้นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะ สำหรับวิธีทำให้ rov ลื่นนะครับผมวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับผม